สวัสดีครับ ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์ครับ by ช่างยูอนุพงศ์โพไพร พามาชมหน้าร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา2ที่อำเภอวาปีปทุมครับ ทางออกไปจังหวัดมหาสารคาม เช้าวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ช่วงส่งท้ายปีใหม่ ทางร้านเรามีรถไว้บริการหลายรายการหลายคันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 0624955957 หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงศ์โพไพรได้ หรือว่าทาง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ได้นะครับ วันนี้มาเริ่มกันที่คันแรกครับ NL 3408 คันนี้รถจดทะเบียนปี 51 ครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าและผานพวนคันนี้ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ เช็ครถซึมทำสีช่วงล่างเรียบร้อย คันนี้ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีเริ่มพร้อม เช็คสภาพรั่วซึมเรียบร้อยนะครับ ครับคันต่อมาครับเป็น L 3608คันนี้เป็นรถแม็กนะครับคูโบต้าแม็ก ได้อุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้าและผานพวน หรือว่าเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก คันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ น่าจะเป็นปี 55 ตัวต่อมาเป็นโรตารี่ เวอร์แมนนะครับ ตัวนี้เป็น 160 ราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ 23,900 บาท ใบเต็มครับพร้อมใช้ ต่อมาครับเป็นรถไถคูโบต้า L 3408 คันนี้เป็นอุปกรณ์2ชิ้นครับ รถยังไม่ได้เก็บสภาพ ได้ด้านหน้าและผานพวนสำหรับราคาที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท เช็คสภาพไปพร้อมใช้นะครับ ก่อน2ชิ้นคันนี้เครื่องเกียร์ดีเรียบพร้อม ต่อมาครับเป็นรถไถคูโบต้า L 3608คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 55ครับสีใบมีดหน้า เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะนะครับคาดไม่เคยแกะ และอุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้าและผานพวน สำหรับราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาท 259,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้น ครับต่อมาครับเป็น โรตารี่ตราช้าง นะครับ RX 182 82F นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาท ต่อมาครับเป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับคันนี้ทำสีใหม่เก็บสีใหม่ทั้งคัน ครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับเครื่องเกียร์ดี ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ได้ติดนะครับเพิ่งจะทำสีเสร็จ ครับไปดูรถเกี่ยวคูโบต้าก่อนละกันครับ ตัวนี้เป็น รถเกี่ยว DC70G Cabin P59 สำหรับราคานะครับ ราคาปรับลดมาที่ราคา 579,000 บาทนะครับ 579,000 บาท คันนี้ Cabin B59 นะครับ เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมปากคอเลต โซ่คอเปลี่ยนใหม่ แท็กดีแท็กสวยนะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับคันนี้ ต่อมาครับเป็น ยกร่องนะครับคันนี้ใบ22ตัวนี้ใบ22ครับ ยกร่องนาซาครับใบ22ตัวนี้เป็นยกร่องของนาซาใบ24ตัวนี้เป็นผานพวนนาซาครับ225ของใหม่นะครับ225ตัวนี้เป็นนาซาเป็น245นะครับใบ24ของใหม่เหมือนกันครับ นาซา ขออภัยนะครับอุปกรณ์ตัวนี้จำราคาไม่ได้ไม่ได้เอาใบเสร็จมานะครับจำราคาไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใดสนใจโทรมาสอบถามราคาได้ที่เบอร์ 0624955957 นะครับ 0624955957 ต่อมาครับเป็นนาซา เป็นจอบหมุนโรตารี่ RT185 NP นะครับของนาซา ต่อมาเป็น โรตารี่ นาซา RT165 NP นะครับ นี่ราคาก็สอบถามกันมาได้นะครับ ต่อมาเป็นรถไถคูโบต้า LC708 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ราคาที่ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาท รถไถคูโบต้า LC708 คานบนนะครับตัวนี้เริ่มพร้อม ต่อมาครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC70G คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 59 ครับ ดูชั่วโมงการทำงานกันครับ เจไม่มี จะอยู่ประมาณ 1,200 กว่านะครับคันนี้ 1,200 กว่า เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC70G ปี 59 เครื่องเกียร์แท็กดีเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับคันนี้ เกี่ยวคูโบต้า อีกคันครับเป็นรถไถคูโบต้า L3608 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าและผานพวน ต่อไปครับคันนี้ปี 53 นะครับ ครับเป็นรถจดทะเบียนปี 53 ครับ รถไถคูโบต้า L3608 อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้เลี่ยมพร้อม คันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาท เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะ ครับ นี่กำลังชมหน้าร้านช่วงเช้าของวันที่ 31 ธันวาคม 2563 วันสุดท้ายของปี 63 นะครับ ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรกเตอร์ by ช่างยูอนุพงศ์โพไพรครับติดถนนสี่เลน 3 แยกอำเภอวาปีปทุมครับ ทางออกไปจังหวัดมหาสารคาม ครับไปจังหวัดมหาสารคามไปเส้นนี้นะครับ ท่านใดสนใจมาทดลองขับรถได้ที่ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ครับในส่วนหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ จะมีออฟฟิศแล้วก็ห้องนอนนะครับ ตอนนี้ช่างยังไม่มา ชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ที่ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์ by ช่างยูอนุพงศ์โพไพร สาขา2นะครับ ครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับที่กำลังมองหารถเกี่ยว รถไถคูโบต้ามือ2ไว้ใช้งานนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062-495-5957 หรือมาทดลองขับได้ที่บ้าน เป็นสาขา2นะครับ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม 3 แยกวงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนนะครับ เป็นเส้นนี้ ติดถนนสี่เลน ครับวงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดตัวอำเภอ ครับ ท่านใดสนใจมาทดลองขับได้นะครับ ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงศ์โพไพรได้หรือว่าทาง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ